การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี ทีมไทย พบกับมองโกเลียที่สนามเต๋อชิงสปอร์ตเซ็นเตอร์เมืองหางโจวประเทศจีน เมื่อวันจันทร์ที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกมนี้ โค้ชด่วน ดนัยศิวัชรเมธากุล ส่งผู้เล่นชุดแรก ประกอบไปด้วยสิริมามานากิจ ศศิภาพร จันทวิสูตร ทัดดาวนึกแจ้ง วิภาวีสีทอง พิมพิชยากกรำ และปิยนุชแป้นน้อย เซตแรก นักตบสาวไทย ออกนำ สิบถึงห้า จากนั้นยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมไล่ตบทำแต้มหนีห่างออกไปเป็น สิบแปดถึงสิบ ก่อนปิดเซตเอาชนะไปได้ก่อน ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ ขึ้นนำ หนึ่งถึงศูนย์ เซต เซตสองรูปเกมถือว่าสูสีทีเดียวเสมอกัน แปดถึงแปด ก่อนที่สาวไทย จะฉีกนำห่าง สิบหกถึงสิบเอ็ด อย่างไรก็ตามมองโกเลียไม่ยอมไล่มา สิบเจ็ดถึงสิบเก้า แต่ก็ไม่ทันทีมไทย ปิดเกมเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบ ขึ้นนำ สองถึงศูนย์ เซต เซตสาม สาวไทย ออกมาเปิดเกมบุกเข้าใส่โกยแต้มนำ สิบสองถึงหก พร้อมรักษาความห่างหนีไปเป็น ยี่สิบสองถึงเก้า ก่อนปิดเกมเอาชนะไปได้แบบไม่ยากเย็น ยี่สิบห้าถึงสิบสอง ซิวชัย สามถึงศูนย์ เซต ทำให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทย เก็บชัยได้สองเกมรวดในกลุ่ม บี คว้าสิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มรอบสองได้สำเร็จ